ครับ สวัสดีครับ ผมโชคนันท์รักษาภักดีผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผนครับ ครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปดีๆของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรีครับ วันนี้ครับเราจะมาชวนทุกท่านนะครับ ไปร่วมกันทำกิจกรรมดีอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือกิจกรรมการบริจาคโลหิตครับ ซึ่งวันนี้ครับก็เป็นวันครบรอบคล้ายวันที่กระทรวงศึกษาธิการของเราเนี่ยครบรอบ 133 ปีครับ ซึ่งวันนี้ครับเราครับชาวสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดราชบุรีครับพร้อมใจกันมาบริจาคโลหิตกันวันนี้ครับวันนี้ครับผมไม่มาคนเดียวครับมากับท่านรองศึกษาธิการจังหวัดแล้วก็บุคลากรของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรีครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศวันนี้ครับว่ามีอะไรบ้างตามพวกเรามาเลยครับ กิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างครับท่านช่วงบ่ายวันนี้ครับ
ครับครับผมนายพิเชษฐ์เสือเฒ่านะครับ ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับได้รับมอบหมายจากท่านปริชาตินะครับผู้อำนวยการสกลประจำจังหวัดราชบุรีนะครับให้ทำหน้าที่ในการเข้าไปมีส่วนร่วมกับการศึกษาการจังหวัดราชบุรีของเราในเบื้องต้นก็ได้นำบุคลากรเข้าไปร่วมในการทำบุญแล้วก็ช่วงบ่ายก็เป็นการบริจาคโลหิตซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ประชาสัมพันธ์นะครับไปยังบุคลากรแล้วก็นักศึกษาของเราที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้รับความสนใจนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์และที่สำคัญก็คือเราได้มีโอกาสทำงานในกระทรวงศึกษาธิการมาถึง133ปีแล้วก็จะอยู่อย่างยั่งยืน ต่อไปโดยได้ประชาสัมพันธ์ผ่านไปทางครูให้แจ้งนักศึกษาในความรับผิดชอบมาร่วมบริจาคโลหิตเพื่อที่จะนำไปต่อชีวิตให้กับคนอื่นนะครับก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับเพียงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยก็มีผู้ที่แจ้งความประสงค์เนี่ยทั้งหมด72รายด้วยกันนะครับโดยในเบื้องต้นก็ได้มอบให้ครูที่ทำหน้าที่รับผิดชอบเนี่ย มาประจำในส่วนนี้พร้อมกับทางชมรม
ครับ
To Be Number One ซึ่งเป็นกิจกรรมเพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องของ การคิดวิเคราะห์การรู้จักในการแบ่งปันรวมถึงในเรื่องของการสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมด้วยนะครับโดยมีครูที่ปรึกษาแล้วก็มีนักศึกษาของชมรม To Be Number One มามีส่วนร่วมเพราะนักศึกษาของเราทุกคนเนี่ยเราก็จะเป็นสมาชิกของ To Be Number One ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้นักศึกษาเขาสามารถที่จะมีกิจกรรมที่สร้างสรรค์ได้เป็นประโยชน์และก็ทำให้เขาได้เห็นค่าของการมีชีวิตที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลย นะครับก็ต้องกราบพระคุณนะครับท่านศึกษาธิการจังหวัดนะครับที่ได้ให้โอกาสทางสกลของเราได้มาทำงานในวันนี้นะครับโดยการประสานงานใกล้ชิดจากท่านรองศึกษาธิการจังหวัดนะครับ
ครับผมครับอีกประเด็นครับอยากจะให้ท่านเชิญชวนผู้ที่รับชมครับว่าเชิญชวนทุกท่านนะมาร่วมบริจาคโลหิตที่โรงพยาบาลราชบุรีครับ
ครับ ตามที่เราได้ทราบนะครับว่าโลหิตเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
นะครับโลหิตของเราอาจจะจำนวนไม่มากแต่เราสามารถที่จะต่อชีวิตให้กับ คนที่เจ็บป่วยได้ และโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่จะเข้าสู่ ฤดูกาลที่คนจะต้องเดินทางกลับบ้าน และตามสถิติของการเกิดอุบัติเหตุของประเทศไทยนี้ก็ถือว่ายังคงสูงอยู่ ดังนั้นการเตรียมพร้อมเพื่อรับมือในการที่จะเกิดอุบัติเหตุนั่นก็คือการบริจาคโลหิตนะครับให้กับทาง โรงพยาบาลไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ไม่เฉพาะของจังหวัดราชบุรีท่านอยู่ที่ไหน ท่านสามารถที่จะไปบริจาคได้ที่นั่นเลยนะครับ เพื่อจะได้เป็นคลังเลือดในการสำรองกรณีที่มีเหตุฉุกเฉิน ให้เลือดเท่ากับให้ชีวิตเชิญชวนทุกท่านไปบริจาคโลหิตด้วยกันนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับมากครับ
ครับครับครับยินดีครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะครับ นักศึกษาของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีกันครับว่า วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมบริจาคโลหิตกันในวันนี้ครับครับเดี๋ยวเชิญแนะนำตัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวดันตศิริแซ่ลิมนะคะ เป็นนักศึกษาสกร จังหวัดราชบุรีค่ะ
ครับผมวันนี้มาบริจาคโลหิตรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาได้ร่วมทำบุญในวันนี้
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าเลือดของเรานะคะ ได้ ช่วยเหลือผู้ป่วยต่างๆ ที่ต้องการรับบริจาคเลือดนะคะ
ครับผมก็อยากจะให้เชิญชวนคนที่รับชมคลิปในวันนี้ครับว่ามาจะมาร่วมกันทำความดีมาบริจาคโลหิตที่โรงพยาบาลราชบุรีครับ
อันนี้เป็นนักศึกษาด้วย กลุ่ม
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาช่วยกันร่วมบริจาคโลหิตค่ะ เพื่อเป็นการต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยที่ต้องการได้รับ การบริจาคนะคะ มาช่วยกันทำความดีด้วยกันค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ